เอาละครับก็กลับสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะฮะ คุณเคยประสบปัญหาโดยการไม่มีที่จะแอบในโหมดมัมมี่โหมดใหม่หรือเปล่า ไม่มีที่อยู่ในโหมดมัมมี่โหมดใหม่หรือเปล่า คุณเห็นนั่นไหม ว้าว เขาสามารถขึ้น โดยการเหยียบหัวเพื่อนไปได้นะฮะ ส่วนเรานั้น เฮ้ยเฮ้ยมีคนเป็นว่ะ เฮ้ยเดี๋ยวดิคุณจะมาสอนขึ้นเนี่ย เอาเอาไอ้เวรเอ้ย เอาใหม่ฮะ เดี๋ยว เราโดดขึ้นใหม่ก่อน เฮ้ยเฮ้ยมีคนมาไอ้มามีฮีโร่ข้างหลัง แต่ยังไงก็ตามเราไม่ทันเอ้ย เอ้าไอ้
อีเวน
โอเคครับ เรามาต่อกันที่อีกรอบหนึ่ง มา ครั้งนี้นะผม เราจะขึ้นข้างบนให้ได้นะฮะ โดยวิธีที่คนปกติทำโดยการโดดขึ้น โดดขึ้น เอาโดดขึ้น เอาเน็ต เน็ตปิงอีก เอา เอาดูวิธีการที่คนปกติเขาขึ้นกันนะฮะ เขาจะเหยียบหัวคนอื่นขึ้นนะฮะ โอเค มีคนนั่งให้พอดี แบบนี้ฮะ ก็คือวิธีขึ้นนะผมก็คือการเหยียบหัวเพื่อนนั่นเองนะฮะ แต่ว่ารู้อะไรไหม มันสามารถขึ้นได้ง่ายกว่านั้นครับ โดยที่คุณทำด้วยตัวคนเดียวได้นะฮะ ก็คือคนปกติก็คือจะวิ่ง วิ่งไปแล้วโดดใช่ไหมฮะ แต่ว่าเราจะทำดีกว่านั้น โดดแล้วก็นั่งพร้อมกันฮะ แต่ว่าเราจะทำดีกว่านั้น โดดแล้วก็นั่งพร้อมกันฮะ วิธีขึ้นก็ง่ายๆเหมือนเดิม ตามที่สอนไปเมื่อกี้ฮะ ก็แค่กระโดดแล้วก็นั่งเฉยๆแค่นั้นเอง โอเค โอ้โห เน็ตก็ขยันปิงเนาะ เอาใหม่อีกที อุ้ย อื้อหือ โดดไม่เคยทันเลยตรงนี้ ปาไปครับ ยังไงเราก็ต้องรอดนะฮะตรงนี้ สบายครับ เก็บเกาะ เอาไอ้สัตว์